สวัสดีค่ะเพื่อนๆลูกดวงนะคะที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาในคลิปนะคะแรนดอม วันนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่าอะไรบ้าง คือเขาอยากจะสื่อสารคุณว่าอะไรอยากให้คุณรู้อะไรนะคะ วันนี้นุ่นจะเป็นตัวแทนนะคะ เปิดไพ่ให้คุณนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะที่กดไลค์กด subscribe นะคะ กดแชร์นะคะแล้วก็ที่มาทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะหรือเออสอบถามนะคะสินค้าครีมกันแดดเอ่ยหนังสือนิยายเอ่ยนะคะต้องขอบคุณมากนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหรืออยากสอบถามอะไรนะคะแอดไลน์นุ่นมาได้เลยนะคะหรือใครจะสมัครสมาชิกนะคะก็สามารถ สมัครได้นะคะนุ่นมีลิงก์อยู่ใต้คลิปมีราคาห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะเขาอยากให้คุณรู้อะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับตัวเขานะคะ เอ่อขอแยกเป็นสองประเด็นดีกว่า ประเด็นแรก เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ นุ่นขออนุญาตเป็นตัวแทนของเขานะคะ อยากให้วันวานวันเก่าๆสิ่งเก่าๆอะไรที่เธอเคยให้สิ่งดีๆที่เราเคยทำร่วมกันกลับมาอีกครั้งดอกไม้ที่เธอเคยให้ฉันหรือดอกไม้ที่ฉันเคยให้เธอของขวัญที่เราเคยให้กันอยากให้วันเวลาเหล่านั้นมันเป็นวันที่ดีเป็นวันที่มีค่า อยากมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยมันไปต่อไม่ได้หรือมันเกิดเหตุการณ์กระทันหันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักหรือมีเหตุทำให้เราผิดใจกันไม่เข้าใจกัน ฉันอยากให้เธออะลองไต่ตองดูอีกสักครั้งหนึ่ง ลองพิจารณาดูไหมว่าความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันยังไปได้อยู่นะฉันว่ามันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเธอรู้ไหมว่าเธอคือแรงบันดาลใจในชีวิตของฉันการได้พบเจอเธอมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันกลับไปเป็นเด็กมันมีพลังงานของความสดใสมันมีพลังงานของแสงสว่างเธอเหมือนแสงอาทิตย์เธอเหมือนดอกทานตะวันที่ทำให้ฉันเนี่ยมีพลังมีกำลังใจอีกครั้งอ่ะฉันดูแบบฮึกเหิมอีกครั้งเมื่อเจอเธออ่ะ แล้วการเจอกันของเราเนี่ยมันเหมือนโชคชะตานะ ฉันเชื่อว่ามันคือพรหมลิขิต ฉันเชื่อว่ามันถูกกำหนดมาแล้วที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ฉันรู้ว่าตอนนี้เธออาจจะไม่พอใจฉันในหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากให้อภัยหรือไม่อยากจะไปต่อด้วยกัน เหมือนกับว่าเธออาจจะไม่พอใจฉันสักเท่าไหร่ แล้วก็ฉันก็รู้สึกว่าณวันนี้เธอเองเนี่ยอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว เธอเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้ว เธอเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ฉันเท่าไหร่แล้ว หรือไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรจากฉันแล้วอ่ะ เป็นฉันเองที่รู้สึกว่าเธอมีคุณค่ามาก หรือฉันเองนี่แหละที่ไม่สามารถลืมเธอได้ ไม่สามารถตัดใจจากเธอได้ ไม่สามารถใช้ชีวิตก้าวต่อไปได้ มันยังคิดถึงเธออยู่ มันมีความฟุ้งซ่าน จินตนาการ หวั่นวิตก เกี่ยวกับเรื่องของเธออยู่ในใจมากๆอ่ะเพราะอะไร เพราะเธอคือความสุขของฉัน การมีเธออ่ะมันทำให้ฉันมีความสุขมากๆ แล้วฉันก็ทำลายความสุขเหล่านั้น หรือเผลอทำให้ความสุขเหล่านั้นมันหายไปอ่ะ ถ้ามันมีโอกาสเนี่ย ฉันอยากจะให้ความรักของเรากลับมา ฉันอยากจะให้เธอเป็นคนคนนั้นนะ คนที่ยืนอยู่เคียงข้างฉัน ในวันที่ฉันเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ในวันที่ฉันเนี่ยพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว ฉันก็อยากให้เป็นเธอนะที่ได้เดิน เอ่อ อบกอดไปด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน เอ่อ มีลูกตัวเล็กๆไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน เอ่อ อยากให้เป็นเธอที่ไปผจญภัยในโลกกว้างกับฉัน ไป เอ่อ ไปท่องเที่ยวด้วยกัน ถ้าเราเริ่มต้นใหม่เนี่ย ฉันจะพาให้ทำให้เธอเนี่ยมีความสุข ให้เธอตื่นเต้น ให้ลบล้างสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นที่ไม่ดีเมื่อก่อน ฉันรู้ว่าเธออาจจะไม่ไว้ใจฉัน ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะทำให้เธอไว้ใจฉันอีกครั้งอ่ะ ฉันเข้าใจ เพราะณตอนนั้นน่ะ เธออาจจะเป็นคนที่ถูกซ่อน หรือว่าฉันน่ะไม่สามารถให้ความชัดเจนกับเธอได้อ่ะ ฉันอาจจะช้าเกินไป คิดว่าความรักเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา ความรักมันอาจจะต้องสร้างความมั่นคงก่อน แต่เผอิญว่าเธอมั่นคงกว่าฉันไง มันเลยทำให้เอ่อเกิดความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลกัน เมื่อคนนึงเนี่ยมันเต็มแล้ว แต่อีกคนนึงยังเติมไม่เต็ม มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มันมีปัญหา แต่จุดมุ่งหมายของเรามันคือจุดมุ่งหมายเดียวกันนะ เธอ ฉันรู้ว่าเธออยาก เอ่อ เป็นแฟนฉัน อยากเป็นสร้างครอบครัวกับฉัน อยากมีชีวิตกับฉัน ฉันก็เช่นกันนะ ฉันก็ยังหวังว่าเธอจะให้อภัยและกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้เราได้มาเคลียร์ใจกัน ฉันไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน ไม่อยากเป็นแค่คนรู้จัก ไม่ได้อยากเรียนรู้เธอแค่นี้หรอก ฉันอยากเรียนรู้เธอไปตลอดชีวิตนั่นแหละ อันนี้คือข้อความนะคะ หรือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูว่าและตอนนี้เขาอยากให้คุณรู้อะไร ตอนนี้นะคะ เขาอยากให้คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขา สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือสถานะที่คุณน่ะ รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนเลย มันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลยนะ สิ่งที่เขาอยากให้รู้เนี่ย เขาเก็บซ่อนความรู้สึก ถึงเขาจะแสดงออกว่าไม่สนใจคุณก็ตาม เขาอาจจะแสดงออกว่าไม่ชอบ ไม่สนใจ หรือไม่ได้เอ่อมองมาที่คุณ หรือแบบทำตัวชิลๆ สนุกสนาน ดูจะไม่ให้ความสำคัญ รู้ไหมว่าเขาอดทนมากๆเลยนะคะ อดทนเพราะอะไร เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ย ทำเพราะอะไรหน้าที่การงานของเขา เขาจำเป็นที่จะต้องสร้าง มูลค่าของตัวเอง สร้างงานเพื่อให้ได้เงินมีเงินเก็บเยอะๆ เขาจำเป็นที่จะต้องบึ้งตึง หรือจำเป็นที่จะต้องห่างนะคะ จำเป็นที่จะต้องนิ่งใส่คุณ เพราะว่าเขาไม่สามารถแสดงออกความรู้สึกนะตอนที่เขารู้สึกได้ เขาไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ ซึ่งเขาก็หงุดหงิดนะ หงุดหงิดที่มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ อยากแสดงออก อยากให้รู้นะว่าชอบเหมือนกันนะ แต่ว่ามันติดที่งานนะคะ พอมันติดที่งานแล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นอุปสรรคสำคัญ อุปสรรคชิ้นใหญ่ด้วย รวมถึงคนรอบข้างเขาด้วย น่าจะไม่เห็นด้วยนะคะ ถ้าเขาจะมีความรัก เขาเนี่ยใจร้อนกระวนกระวายมาก อยากให้งานมันจบ มันสิ้นไปสักที เพื่อที่เขาจะกลับมาหาคุณ เขาไม่สบายใจเลยค่ะ เขาอยากจะบอก เขาอยากจะให้คุณรู้ว่า เขาเองก็เสียใจนะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไป ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจ ทุกครั้งที่ไกลกัน ทุกครั้งที่ปล่อยให้คุณรอคอยนะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่เขาทำเหมือนมีความสุขเฉลิมฉลองเนี่ย จริงๆเขาเครียดนะ เขาคิดมาก บางทีเขานอนไม่หลับนะคะ เขามองดูคุณแล้ว มองดูคุณอีก คิดเรื่องคุณแล้ว คิดเรื่องคุณอีก ทบทวนจนแบบ ว่าจะเลือกระหว่างความสัมพันธ์กับคุณ หรือจะเลือกงาน เอ่อ ถ้าเลือกงานก็ต้องสูญเสียความสัมพันธ์กับคุณไป แต่ถ้าเลือกความรักก็ต้องสูญเสียงานไปนะคะ เขาไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้นะ เขาเครียดมากๆอ่ะ เขาแบบชั่งใจลังเลใจมันเป็นตัวเลือกมันเป็นทางเลือกอะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกงานเพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้มีเงินมากพอขนาดนั้น หรือเขารู้สึกว่าการที่จะดูแลใครสักคนเนี่ยมันต้องมีความมั่นคงก่อน ซึ่งเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกงานเลือกความมั่นคงก่อนนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาเนี่ยอยากให้คุณรู้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าสิไพ่นางฟ้าล่ะอยากบอกอะไรแทนใจเขานะคะ เนี่ย engagement เห็นไหม เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆค่ะ เพราะอะไร chemistry คุณมีพลังงานดึงดูดเขามากๆอ่ะ เจอคุณปุ๊บเขารู้เลยว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะมีความรัก อยากจะให้เป็นรักครั้งใหม่นะคะ อยากจะสานสัมพันธ์ attraction เพราะมันมีพลังงานดึงดูดกันมากๆ แล้วก็อยากจะแสดงออกนะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่เจอกันเนี่ย เออพยายามฝืนไม่ให้แสดงออกนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะก็อยากนะ อยากมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ จีบคุณใหม่ อ่อยคุณใหม่ อ้อยคุณใหม่เนาะ คือสิ่งที่เขาอยากจะทำนะนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆ ดูซิข้อความที่เขาอยากบอก แอบรักนะคะ คุณไม่เคยแสดงออก คุณก็เป็นคนเก็บอาการเก่งเหมือนกันนะ อย่าว่าแต่เขาเลย อยากอยู่ด้วยกันไหม เขาถามนะคะ รักแท้คุณเป็นรักแท้ของเขา แอบรักคุณอยู่ ไม่คุณ คุณไม่เคยแสดงออก อยากให้เขาอยู่ด้วยไหม แล้วถ้าอยากให้อยู่ล่ะ เขาว่าเหนื่อยมากเลยนะตอนเนี้ย เหนื่อยที่แอบมอง เหนื่อยที่แอบรัก เหนื่อยเพราะความห่างไกล เหนื่อยจนต้องยอมรับความจริงอะค่ะ ทำไมหรอ ดูซิ ยอมรับความจริงว่าอะไร คุณขโมยหัวใจของฉัน สุดท้ายก็ต้องแพ้อะค่ะ แพ้ความรู้สึกของตัวเองนะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกและอยากให้คุณรู้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกนุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะนิยายนะคะ มีอีบุ๊กอยู่นะคะในแมปนะ ปรับชื่อเรื่องว่าปรับรักร้ายคุณชายแบดบอยนะคะ แล้วก็ฝากครีมนะคะ กูต้าวิตครีมโปรโมชั่นเดือนนี้สองขวดห้าร้อยนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย